Hi Hi สวัสดีค่ะ Gybzy nine tails นะคะ และนี่คือเกม Horror Tales Eat the World เรื่องเล่าสยองขวัญที่กลืนกินโลก อันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะ เกมค่อนข้างน่าสนใจเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ เกมนี้มีภาษาไทยด้วย มาที่ ตรวจพบการติดเชื้อ อุ้ย เอาเลยเหรอ มาถึงเอาเลยเหรอ มีการติดเชื้อแล้ว แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนักโทษใช่ไหมคุณต้องหาตัวเทสทั้งหมดเพื่อดำเนินเรื่องต่อ โอเค option shift ซ้ายค้างเพื่อนั่งลง เอ้ย shift ซ้ายค้างวิ่ง control นั่งลง ไม่มีให้ปรับอะไรด้วยนะ มีปรับไมโครโฟนด้วย แสดงว่ามันอาจจะมีการ detect ไมค์หรือเปล่า เป็นไปได้นะ คุณคะ เออ หัวแบะเลย วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพัน อันนี้เป็นกล้องที่ฝังไว้ในดวงตาของเรา เหตุการณ์วุ่นวายมาก เสียงอะไรวะ อะไร มันร้องอะไร เออ เออ ว้าว้าไปดีกว่า ชิปซ้ายวิ่ง อ่ะฮะ อุ้ย เออ เละเทะไปหมด เอามีเทป
The cargo has arrived.
สินค้ามาถึงแล้ว
Basement has been activated.
ตัวอย่างถูกเปิดใช้งาน
Prisoners are being used as test subjects.
นักโทษถูกใช้เป็นหนูทดลอง
First trials.
ในการทดลองครั้งแรก
Promising.
มีแนวโน้มไปได้ด้วยดี จับนักโทษเป็นหนูทดลอง ทดลองอะไร อ๋อ มีไฟฉาย มีการย่อด้วยนะ โอ้โห แล้วกว่าจะย่อได้คือกดสักพักนึงเลยอะพอปล่อยก็คือยืน คุณคะ ไม่หนีเหรอคะ โอ้แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าหนีไปแล้วจะรอดหรือเปล่า เพราะว่ามันมีการระบาดปะว้ายคุณ ฮัลโหล ยื่นมือมา เละเทะไปหมดเลย ภาพมันจะมีความแบบว่าเป็นเลนแบบตาปลานิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันถูกฝังอยู่ในดวงตาของเราไง โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยปิดอีสัญญาณนี้ได้ไหม <laughs> หนวกหู เออ น่ากลัว อ้าว หุ่นยนต์ ไปแล้ว สีแง่แก่ แล้วฉันหลุดออกมาได้อย่างไร อุ้ยเหี้ย ไฟไหม้เต็มไปหมดเลย นี่มันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย ทำตัวเป็นแบบว่า คนไม่รู้เรื่องรู้ราว เป็นตัวละครโง่ๆที่แบบว่าอยากตามหาความจริงหาเรื่องตาย ทำไมห้องนี้มันเงียบจังวะ นี่อะไรนะ ก็แค่กล่องนะ เออแต่พอมันทำเป็นเลนแบบดวงตาอย่างงี้ก็ แอบมึนหัวนิดนึงนะ วิเทปว้าย เอออะไรคะ อุ้ยติดเชื้ออุ้ยดูหน้าเขาสิ เหมือนใส่หน้ากากเลยอะ แล้วเหมือนจะมีเหมือนหัวใจอยู่ตรงกลางอกด้วยนะ ขอนะคะ
Subject to test
ตัวอย่างที่เราทดลองตาย แล้วก็กลับมา
Everyone.
มันติดเชื้อและโจมตีทุกคน สัญญาณเตือนฉุกเฉินดังขึ้น และนักโทษก็เริ่มก่อจลาจล ตอนแรกการทดลองแรกมีแนวโน้มดีแล้วก็เหมือนตัวอย่างทดลองตายใช่ไหม แล้วก็อยู่ดีก็ฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วก็ ติดเชื้อ เริ่มโจมตีทุกคน แล้วก็นักโทษเริ่มก่อจลาจล เธอจะไม่หลุดออกมาใช่ไหมคะ ฉันไปแล้วนะ เออน่ากลัว โอ๊ยอะไรวะนะ พอวิ่งเลยเห็นบ๊อบเขย่าแบบ นี่คือรูอะไรคะ น่ากลัวเชีย ฮัลโหล มันเหมือนเนื้อเยื่ออะไรสักอย่าง แล้วใครเป็นคนสร้างเนื้อเยื่อดูมือนั่นสิคะ มือใหญ่มากไม่ใช่มือมนุษย์แน่นอน ถ้าเทียบกับขนาดแบบกำแพง ที่นี่มันมีการติดเชื้อ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย อันนี้เราอยู่ใน ทำไมมันทำเป็นโค้งอย่างนี้วะเหมือนสถานีอวกาศ ไม่รู้ว่าอยู่บนโลกหรือว่าอยู่บนอวกาศ โอ้ยมืดจังเลยอะ รถส่งของ ขอดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ค่อยๆเช็คไป ขวาเหมือนจะไปได้มีคนยืนอยู่ รอแล้วกันนะคะคุณพี่เดี๋ยว ดิฉันเดินไปค่ะ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ เสียงมันมาจากตรงเนี้ย ใครอยู่ข้างหลังประตูน่ะ เป็นไรไหมคุณ โอ้โหโอ้โห ไม่น่าเข้าเลย มีเทปไหมเดี๋ยวหาดูก่อน ตรงนี้ไม่มีแล้วมันเครื่องอะไรวะเนี่ย โอเคงั้นไปตรงนี้ก่อน ย่อลง โอ้ยอะไรเนี่ย มีเนื้อเยื่อแบบ เยอะสิ่ง อุบาทมาก เซล เหมือนหัวใจเลยอะ เราเอานิ้วจิ้มหน่อยได้ไหม <laughs> มันจะขยับป่าวะมันเหมือนหัวใจจริงนะเนี่ย ย่อได้ปะ เข้าไม่ได้โอเคทางนี้ตัน งั้นแสดงว่าก็ต้องไปทางนั้น นี่ไปไม่ได้เหลือทางขวาละ เรามาจากทางนี้เนาะ ฮึบ คุณคะ คุณอะ อยู่ดีๆก็ลื่น สงสัยพื้นมันขัดดี ทำไมทางนี้มีทางไปวะ ทะลุไปได้นะ เอาไว้ก่อน คุณ ฮัลโหล โอ้โหเละ เหมือนเข้าใกล้เขตรังเลยอะ ไปต่อได้ปะ ไปได้อยู่นะ อ๋ออีเสียงนั่นนี่ อะไรอะ ปวดจะขาดก็ขาด เหมือนหัวเขาเปลี่ยนสภาพเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เอ๋ ไข่หรือเปล่า อุ้ย เสียงมาจากขวา อันนี้คืออะไรอ่ะ ทางผิด ฉันต้องย้อนกลับไปทางเดิม โอ้โห เละมาก อ๋อ เสียงตัวนี้นี่เอง เออ มันเหมือนเขากำลังกลายพันธุ์อะ ไปดีกว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเขากลายพันธุ์แล้วมาไล่ล่าเรา นี่ก็กำลังหายใจอยู่ เหมือนร่างกายค่อยๆเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ากลายพันธุ์หรือว่าโดนไอ้ ไอ้ผู้ติดเชื้อโจมตีแล้วแบบว่า เชื้อมันแบบอืมมากินอะไรเงี้ย ทางนี้ทางที่เราเข้ามา โอเคตรงนี้ไปได้ มีทางให้มุดอยู่ อุ้ยเหี้ย เออ มีคน ว้าย เอาคุณ คุณคะ ทำไมคุณทำแบบนี้ เออ โอ้ยไอ้นี่คือแบบสภาพไม่ได้แล้วนะ มีแยกไปทางนั้นแล้วก็มีทางให้มุดไปได้อ๋อไอ้ทางนี้ตอนแรกที่เรามาไม่ได้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย อีถังนี่คืออะไรวะอยากรู้ สินค้าที่มันบอกหรือเปล่า อาจจะเป็นเชื้ออะไรสักอย่าง <laughs> มีคนอยู่หลังกำแพง หลังประตู ภาษาอะไรก็ไม่รู้อะ คุณ ฮัลโหล โอ้ เซนเซอร์ ว้ายอืมโอ้จะกระพริบท่าทำไมเรา ใครมันพูดอะไรวะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ถังมันก็เปิดใช้งานได้ อ๋อฮะ ที่นี่มันเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย เป็นบ้ากันไปหมดแล้ว หรือว่าเขาติดเชื้อวะ มีการทำร้ายตัวเอง เกิดขึ้น เออแล้วฉันต้องไปทางไหนอะ มันเหมือนจะต้องมาทางนี้แหละ แต่ว่า เออมันมีเทปป่ะวะ ลืมมองเลย ไอเราก็ลืมดูเทป มีอ๋อนี่ไง
I've been bitten.
ฉันถูกกัด
Something is moving inside my veins.
มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวในเส้นเลือดของฉัน
My body is no longer mine.
ร่างกาย ฉันไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป
Only chance is the control room. I must start that ship.
โอกาสเดียวคือห้องควบคุม ฉันต้องเริ่มการเดินทางของยานนั้น โดนกัดแล้วก็มีบางอย่างไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือด ต้องไปที่ห้องควบคุม ต้องเริ่มการเดินทางของยานนั้น คุณ คุณเป็นอะไร คุณคะ อิว เพิ่งสดๆเลยนะเนี่ย อ้าวติดอะไรอ่ะ ติดอะไรอ่ะ <laughs> ซ้ายไม่มี ขวาไม่มี มีแต่ทางตรง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ๊ย เหมือนมันเป็นลัง เป็นลังยืนอยู่แล้วลังก็ ย้อยมาเข้าปาก เออ เฮ้ย สยดสยอง แล้วฉันต้องไปตรงไหนต่อเนี้ย มีเทปไหมคะ เข้าไม่ได้นะ สยองสุดๆ หมดแล้วเหรอ โอ้ยมีรูมีรู เฮ้ย ว้ายตายแล้ว ว้ายเหี้ย อะไรอ่ะ มองอะไร ยังไม่ตายเว้ย โอ้ใช่มันฟื้นคืนชีพกลับมานี่หว่า แล้วค่อยติดเชื้อ เหมือนเป็นเชื้อที่ทำให้คนตายคืนชีพได้ ตายตาปฏิกรณ์ อันนี้น่าจะเป็นห้องควบคุมหลักของยาละ ทำลายเลยได้ไหม แสดงว่าตอนนี้เราอยู่บนยานอวกาศ ไม่ใช่บนพื้นโลก มีทางให้มุดไปแฮะ อะไร ขอบคุณที่เล่น demo หากคุณสนุกอย่าลืมเพิ่มเกมไปยังรายการสิ่งที่อยากได้ อะไรอ่ะ ยังไม่จุใจเลยอ่ะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Horror Tales Eat the World นะคะเกมค่อนข้างน่าสนใจนะเนื้อเรื่องก็มีการจับนักโทษมาใช่ไหมมาทำเป็นหนูทดลองแล้วก็ตอนแรกอ่ะแนวโน้มการทดลองอ่ะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ว่าก็เกิด เหมือน subject การทดลองใช่ไหมก็เกิดตายไป แล้วก็มีการฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่ แล้วก็มีการติดเชื้อ แล้วก็โจมตีผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนยานอวกาศนี้อะไรประมาณนี้นะคะก็อืมเนื้อเรื่องน่าสนใจนะ แล้วก็ภาพทำได้น่ากลัวเลย แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มีตัว option ให้ปรับอะไรมาก เรื่องกราฟิกเรื่องเสียงอะไรเงี้ยเรื่อง head bob เรารู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นกล้องที่ถูกฝังอยู่ในลูกตาของนักโทษอ่ะ มันเลยมีความแบบเป็นเลนส์วายเป็นเหมือนแบบตาปลาอะไรเงี้ย มีความขยายใหญ่อะเออ เวลาเล่นเราก็เลยรู้สึกว่ามึนหัวนิดนึง ไม่รู้ว่าเกมตัวเต็มเวลาออกมาเขาจะมีให้ปรับอะไรตรงนี้หรือเปล่านะคะ ก็สนุกดีนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า